นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมเมสัพพพุทธานังอุปันนานังมเหสินังตันหังกโรมหาวีโรเมธังกโรมหายโสสรนังกโรโลกหิโตทีปังกโรชุตินทโรโกทัญโยชนะปาโมโขมังคโลปุริสาสโพสุมโนสุมโนทีโรเรวโตลติวัตโนโสปิโตคุณสัมปันโนอโนมัทาสีชนุตโมปตุโมโลกปัจโจตัวนารโทวรสารถิปตุโมตโลสัตตสารโรสุเมโทอาปติโภคโลสุชาโตสัพพโลกาโคปิยทาสีนราสโพอัตทาสีการุณิโกธรรมทาสีตโมนุโตสิทธาโตอัสโมโลเกติโสจวัตตังวโรปุโสจวรโทพุทโธวิปัสสีจะอนุปโมสิขีสัพพหิโตสัทธาเวสปุสุขทายโกกกุสันโตสัตตวาโหโกนาธมโนรนันจะโหกัสสโพสิริสัมปันโนโคตโมสักยปุงคโห ติ นะโมเมสัพพพุทธานังอุปันนานังมเหสินังตันหังกโรมหาวีโรเมธังกโรมหายโสสรนังกโรโลกหิโตทีปังกโรชุตินทโรโกทัญโยชนะปาโมโขมังคโลปุริสาสโพสุมโนสุมโนทีโรเรวโตลติวัตโนโสปิโตคุณสัมปันโนอโนมัทาสีชนุตโมปตุโมโลกปัจโจตัวนารโทวรสารถิปตุโมตโลสัตตสารโรสุเมโทอาปติโภคโลสุชาโตสัพพโลกาโคปิยทาสีนราสโพอัตถาสีการุณิโกธรรมทาสีตโมนุโตสิทธาโตอัสโมโลเกติโสจวัตตังวโรปุโสจวรโทพุทโธวิปัสสีจะอนุปโมสิขีสัพพหิโตสัทธาเวสปุสุขทายโกกกุสันโทสัตวาโหโกนาธมโนรนันจะโหกัสสโปสิริสัมปันโนโคตโมสักยปุงทโว